สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้เราไม่เอา EP 3ตัวสีเดิมมาโชว์คุณอ๋อง อยู่ไหนนะฮะ
เนี่ยว่ะ
อ่ะเอาเป็นว่า EP 3ข้ามไปก่อนเดี๋ยวโชว์สีเดิมอ่ะดูล้อ CRV ก่อนดีกว่า
อันนี้ Gen 5ตัวก่อนไม่ได้เชน
ขอบ 18 คือจริงๆ CRV เนี่ยเราขายดีทุกตัวเลยช่วงนี้
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นก่อน Minor Change หรือหลัง Minor Change หลัง Minor Change ได้ข่าวว่าอนุมัติสำรองไว้ 3 ชุดหรือ 2 ชุดเลยใช่ไหมฮะ
อืม
เราสำรองไว้เยอะนะครับ ก่อนปีใหม่ลูกค้ารีบมาจัดเพราะว่าผมรับประกันว่าหายากแน่นอนเพราะผมหามาทั่วประเทศแล้วยังหาไม่ค่อยได้เลยนะฮะอ่ะต่อไปอ๋อนิสสันนาวาร่านี่ตัวนี้
ครับ ครับ ตัวนี้
นะครับนาวาร่าเนี่ยสเปคของเขาเนี่ยรูน็อตจะไม่เหมือนชาวบ้าน ส่วนใหญ่มันจะเป็น 6 รู139 ก็คือรูน็อตเนี่ยจะค่อนข้างจะห่างกันนิดนึง
ใช่ครับ
เช่น Vigo หรือ Revo D-Max นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนาวาร่าเนี่ยรูมันจะแคบกันเข้ามา เพราะฉะนั้นล้อนาวาร่าจะไปใส่กับพวกวีโก้ไม่ได้ และในทางกลับกันรถนาวาร่าก็ใส่กับพวกล้อ D-Max หรือวีโก้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องเป็นล้อตรงรุ่น หรือถ้าจะเป็นล้อแฟชั่นก็ต้องเป็นแฟชั่นตรงรุ่นเท่านั้น
ครับ
นี่นะฮะความรู้นะฮะ ต่อไป
มาด้า3นะครับผม
ลายเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลายแรกของขอบ 18 แต่เชื่อไหมยอดขายน่าจะเป็นอันดับหนึ่งว่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าลายมันสวยครับคุณผู้ชม ลายของล้อมาด้า3ตัวใหม่ๆ ผมยอมรับว่าสู้ลายตัวนี้ไม่ได้ ลายตัวใหม่ๆก้านมันตรงๆ หรือมันจะโค้งไม่เยอะ แต่อันนี้เนี่ยมันมีความโค้งมีการบิดงอนะฮะ ก็ส่งผลให้ตัวเนี้ยกลายเป็นยอดขายอันดับหนึ่งครับ ก็งงเหมือนกันนะฮะ อ่ะแอคคอร์ดขอบ 17
G9 ตัว Hybrid Minor Change นะครับ
ตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวที่หายากที่สุดในบรรดาขอบ 17 แล้ว
ใช่
นะครับ ก็คือว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันเกือบเท่าขอบ 18 เลยนะครับ ความหายากของเขาหายากกว่าขอบ 18 ซะอีกนะครับความสวยของเขาสู้ขอบ
ใช่
18 ก็ได้ด้วยนะราคาก็พอๆกับขอบ 18 เลยมั้งประมาณนะฮะก็เป็นตำนานแล้วครับ
ใช่ครับ
ต่อไป
City นะครับตัว V นะครับผมขอ 15
อ๋อซิตี้ตัวนี้ก็เป็นซิตี้ขอบ 15 ตัวหนึ่งที่สวยที่สุดตัวหนึ่ง
ใช่
ที่สวยที่สุดตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ฮะเพราะว่าเป็นก้านออกสีเทาดำปัดเงานะครับ
และเป็นสี two-tone ตัวแรกของ City ขอ15ด้วย
นี่นะฮะ
ใช่ครับผม
จริงๆซิตี้ตัวใหม่ยังสวยน้อยกว่าเลยผมมองนะ
ไอ้การที่ถี่นะ
คือมันก็สวยแต่ว่าไอ้นี่มันยังมีลวดลายมากกว่า
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ CX3 ตอนนี้นี่ผมลดราคาให้ลงไปประมาณ
ครับ
10-20% นะ
โอ้เยอะนะครับ
เอาคุณไปดูเลย Excel ดิ
นะครับผม
ก็ถือว่าปลายอายุเขาแล้ว
ปลาอายุเหรอ
ปลายอายุรถแล้ว CX3 เนี่ยก็น่าจะทำตลาดอีกไม่เกิน1ปีอะผม
อ๋อ อ๋อ
เดานะ ก็กะไว้ว่าถ้าเกิดมันปลายอายุก็จะไปช้อน
30มันคลองแทนใช่ไหมครับ
อะไรนะฮะ
30คลองแทน
อ๋อ CX30
ใช่
ก็เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า CX3 เนี่ยโมเดลเขาก็ออกมานานแล้วแต่ว่าล้อเขากลับสวยที่สุด สวยกว่า CX30
เยอะเลย
แล้วล้อเขามีราคากว่า CX30 ด้วย
ใช่
คือ CX30 เราก็มีนะราคาถูกกว่า
ใช่ครับ
แล้วแต่ชอบใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ ส่วน CX-3 เนี่ยกลับมาปีสุดท้ายผมก็ไปช้อนซื้อไปสักคัน จะได้ไปขายอีกทีหนึ่งเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
อืม อ๋อได้เยอะเกินครับเซ็กสามให้เอาตลาด
ไม่ได้นะไม่ได้
ได้ได้
จะทำตัวเหมือน FK ไม่ได้นะ ต่อไปนี่ CX 30ถ้าในส่วนตัวผมอะผมมองว่า CX 30เนี่ยจะสวยน้อยกว่า CX 3 แต่ก็อย่างไรก็ตามราคาของเขาก็ถูกกว่าเช่นเดียวกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาไปใส่
ใช่ครับ
CX 3ก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ ถ้าชอบก็จัดได้นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะ เป็นสีบรอนซ์เงินก็มีสีแบบนี้ก็มีนะครับ มีอยู่สองสีนะ
MG5 นะครับผมเอ้ยโอ้โหใส่เอสขออภัยครับ
อันนี้ MGZS ครับผม ไม่ได้ไลฟ์นาน คุณอ๋องเนี่ยก็คือว่าถ้าไม่ชวนทำงานแกก็จะไม่ทำใช่ไหมครับพี่วินแกก็จะนั่งนิ่งๆดูดบุหรี่ไปเนาะก็กล้องก็จับอยู่นะครับนะฮะทั้งการทั้งอ๋องจับมีกล้องจับอยู่นะ
ใช่
อย่าลืมนะมีกล้องจับอยู่นะตลอดเวลานะฮะอ่ะเข้าเรื่องครับ MGZS ไปไม่ถูกทางเลยอะ
ใช่ ครับผม
ยังไงฮะเนี่ย
ผมรอเฮียอยู่
อ้าว MGZS ไง
ใช่ตัวก่อน Minor Change นะครับขอ 17
ใส่กับอะไรได้บ้าง ก็ต้องใส่กับ ZS ประการที่หนึ่ง
5รูร้อย
แล้วใส่กับอะไรได้อีกเนี่ย
5ร้อยเอาติด
อ๋อพวก Altis Vitz ก็ใส่ได้
ใช่
แล้วกับ MG เองนอกเหนือจาก ZS เนี่ยใส่กับตัวอื่นได้ไหม
EP ไม่ได้
MG5 ได้ไหม
ไม่ได้ 12 ไอ้มัน5รูร้อย
ไม่ได้
MG5 มัน 5รู
โอ้แสดงว่า MG นี่มันมี5รูร้อย5รู 112แล้วก็
10 12 อีก17หรืออะไรสักอย่าง 517อ่ะไอ
โอ้โห
E E Z S E V
5รู 117ผมไม่เคยจะได้ยินนะ
Z S E V อ่ะ
มีด้วยเหรอ5รู117เกิดมาไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย
10 ไอที่เราตอนนั้นเราเอา Z S ไปใส่ E V มันใส่ไม่ได้ที่ไปที่เฮียไปวัดกับพี่โจที่ศูนย์น่ะอยู่กับลุงไทยอ่ะ
พี่โจวัดเพชร <laughs> ต่อไป นะฮะ
Civic นะครับ FCEL นะผมคอ 16นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัว Minor Change นะครับอย่าล้อเล่นนะคุณลูกค้าคอ16ขายดีมากนะครับผม
เดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้าง
ครับผม
มันเสียงดังแล้ว
KD Fortuner นะครับเวอร์ชัน5นะครับผม
โอ้โหตัวนี้สวยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เป็นล้อที่น่าจะนิยมที่สุดล้อหนึ่ง นะครับ
แล้วก็ยิ่งกว่าทองคำ
ก็ยอมรับว่าราคาเขาแข็งนะฮะแล้วก็ล้อเขาเทพจริง
ใช่ครับ
นะฮะตัวนี้ของแท้ด้วยนะ
ปาเจโร่สปอร์ตนะผม
ถ้าแบบเนี้ยราคากลับไม่แพงเว้ย
เราพร้อมยังไม่เกิน20,000
ถูกต้อง4ล้อพร้อมยางนะอยู่10,000 กว่าบาท4ล้อพร้อมยาง4เส้นนะ
ขอ18ด้วย
ราคาไม่แพงครับ
ขอ18ด้วยครับ
ใช่ครับ
X Sport เวอร์ชัน2นะครับผม
ก็หายากเหมือนกัน
แล้วก็ยาริสเอทีนะครับผมอันนี้
สวย
รีโวล็อกโคนะครับ
โอเคหายาก
อันนี้ดีกว่า
โอ้โหตัวนี้นี่มีพร้อมยาง
ใช่
ตรงรุ่นเลยมิชลินไพลอตสปอร์ต4 235 40 18 4ล้อพร้อมยางเราขายถูกที่สุดในโลกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเช็คมาแล้วว่าที่อื่นขายแพงกว่าเราอีกตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าตลาดเลยนะฮะขายถูกที่สุดแล้วสภาพล้อป้ายแดงไม่มีรอย
ใช่ครับ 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 อ๋อ ใช่ครับ ใช่
นะฮะคุณออกไม่ค่อยกล้าเถียงเลยนะครับตัวนี้ต่อไป
Lancer EX นะครับผมขอ18นะครับอันนี้ก็ใส่พวก
ครับ
Mitsu Xpander Lancer EX นะครับผม หรือจะเป็น
มิตซู Xpander แบบนั้นเลยเหรอ
สุดตาราง
Lancer EX
Space Wagon ไททันตัวเตี้ย
โอ้โห
ได้
โอ้โหครบเลยนะฮะ
นะครับผม
โอ้โหครบเลยนะฮะ
วีอ อันนี้ Vios ตัวท็อปนะครับ ตัว gen สุดท้ายของ Vios นะครับผม
Vios ขอบ16
ตัว gen สุดท้าย
ส่วนใหญ่อะ Vios จะเป็นขอบ15
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยของ 15
นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะได้ขอบ 16แต่ถ้าเป็น
ต้อง
TRD ก็เป็นขอบ15นะคือมันแล้วแต่ชอบแล้วกันตรงนี้ชอบตัวไหนมาจัดตัวนั้นเรามีทุกตัวของ Vios แม้กระทั่งล้อแคมรี่นู่นนู่นนู่นตัวนู้น
ครับ ได้ครับ 15ก็นี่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 ใกล้
ฝาครบนะครับแคมรี่15ก้านตัวหายากในตำนาน
ๆครับ
มีที่นี่ที่เดียว
ครับผม
หายากจริงๆตัวนี้ ยาริส
ยาริสนะครับผมขอ
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ถูกที่สุดและสวยที่สุด
สิบ ใช่ สี two-tone คุณลูกค้า สี two-tone จริง ๆ มันต้องแพงแพงกว่านะครับแพงกับถูกนะครับ
ใช่ ราคาเนี่ยพอๆกับสีเงินเลยอ่ะ
ใช่
ต่างกันนิดเดียวอ่ะต่างกันวงละ 250โอ้โหแค่ไม่ต่าง
หลักร้อย ใช่ครับผม
แต่มันได้ two-tone สวยด้วยถูกด้วย รู้สึกจะเหลือไม่เยอะแล้วนะ
ใช่ครับ
เหลือไม่เกินผมว่าทั้งร้านนะไม่เกิน 3-4 ชุดแล้วจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยมีประมาณ30ชุดอ่ะตอนนี้เหลือไม่เกิน
ใช่ครับ
3-4 ชุดแล้วครับ สุดท้ายแล้ว นะฮะโค้งสุดท้ายแล้ว
เช็คกันหนึ่ง
ต่อไป
เอาผ่านเวลไฟนะผม อันนี้เป็นตัวท็อปของไฮบริดนะครับขอบ 17สีไฮเปอร์แท้จดโรงงานนะครับ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปขอบ7
Estima นะครับผมนะครับขอบ18นะครับผมดูไม่ผิด TD Vigo นะครับผมเวอร์ชัน2นะครับ อันนี้เป็นล้อตัวเตี้ยนะครับผมนะครับ นะครับ ไลฟ์
ถึงไหนแล้วคุณต๋อง
ต่อไปก็ยาริสเอทิสนะครับผม2022นะตัวเตี้ยเหมือนกัน Fortuner ขอบ18นะครับผม แป๊บนึงนะครับ เสียงปั๊มลมนะครับ Fortuner Everest นะครับ อันนี้เป็นตัวก่อน Next Gen นะครับ ขอบ 20 นะครับผม
อ๋อแต่ราคาไม่แพง
นะ ใช่เวอร์ชัน
ขนาด Next Gen ก็ไม่ได้แพงเหมือนกัน
5 อันนี้เวอร์ชัน4 Fortuner นะครับผม
โอ้ ก็หายากนะตัวเนี้ย
ใช่ครับ อันนี้เป็น Camry นะครับ Vitz กับ
ใช่
Camry ลายเหมือนกันแต่ต่างที่เยระอยู่
แต่ว่า รูน็อต
ใช่ครับผม
ระยะคนละระยะกัน
ใช่ครับผมเอออันนี้ก็เอาติส
อัลติสเอสติมานี่หายากนะ
ไปแล้วครับ อันนี้ก็เอาผ่านไวไฟนะครับ อันนี้เป็นตัว
ใช่
2017 Vigo ตัวเตี้ยนะครับ
ไม่แพง
TD Prius นะครับผม
โอ้อันนี้หายากเหมือนกัน
เอาผ่านไวไฟดีกว่า
นี่ตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวท็อปของเขาเลยบางคนอาจจะตกใจว่าทำไมล้อของเขามีราคานิดนึงต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่ารถของเขาคันหนึ่งเกือบ4 ล้านบาท
เกือบ5แล้วตอนนี้
เท่าไหร่ราคาขึ้นขนาดนี้เหรอ
ครับทำ market เอ้ยไม่ใช่ market ถ้าศูนย์อะ
อ๋อศูนย์ไม่เป็นไรอ่ะตัวหนึ่ง4 ล้านบาทก่อนนะครับเป็นรถตัวท็อปเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อเขาเนี่ยจะให้อยู่หลักพันนี่คงไม่ใช่นะ
ล้อกอล์ฟ
ล้อของเขาเนี่ยก็ควรจะอยู่หลักหมื่นนะครับควรจะอยู่หลักหมื่นนะฮะตัวนี้แต่ไม่ใช่หลักแสนอะไรขนาดนั้นนะครับ
เอาคิดง่ายๆครับคุณลูกค้าอย่างล้อซุปเปอร์คาร์นะครับ
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะ ซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งสมมุติว่า15 ล้าน
15 ล้าน
20 ล้านอ่ะ
ล้อหนึ่งก็6 7 7 7 8 1แสนก็มี
ล้อ เป็นแสนเป็นแสนมากกว่า
เพราะรถซุปเปอร์คาร์เป็นล้อฟอร์ดคุณลูกค้า
เป็นแสนมากกว่า ล้อชุดหนึ่งเขาขายกันเป็นแสนเบิกศูนย์น่าจะมี
ใช่
3-4 แสนดาว
ถูกต้อง
ขายกันมือสองก็ประมาณแสนบวกลบ
ครับผม
คันนี้ก็ประมาณ4 ล้านเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหลักหลายหมื่นอยู่บ้าง
แล้ว ใช่
เอาก็ลดหลั่นกันลงมา
ใช่ครับผม
นะครับ
นี่กว่ามาเชตี้นะครับ
แต่อันนี้นี่เกินราคาเขายอมรับว่ารถของเขาเนี่ยราคาแพงกว่ารถป้ายแดงอีก
ก็คือตอนนี้นะครับคุณลูกค้ามาเจตี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ
ใช่
รถล้อมีล้อชุดก็มีแค่ล้อชุด
และล้อเขาใส่กับตัวอื่นไม่ได้ด้วย
เพราะอะไรครับ
6 รู 130นะฮะมันไม่เหมือนชาวบ้านเลย
ใช่ ไม่แปลกชาวบ้านด้วย
นาวาร่าว่าแปลกแล้วไอ้นี่ก็แปลกกว่าอีก
ก็แปลกที่โตโยต้าทำ630มา
นะฮะ
นะครับผม
ผมว่าโตโยต้าก็แปลกๆดีนะปกติโตโยต้าทำให้มันตรงๆกันนี่ทำแบบไม่ตรงกันนะฮะล้อหายากมากต่อไป
ใช่ครับ ขอ18นะครับ
โอ้ยอันนี้ราคาไม่แพง
แล้วเราสามารถแยกวงหนึ่งได้ด้วยเป็นล้ออะไร
จะซื้อล้อเดียวก็บอกกัน
ใช่ครับต่อไปก็อัลติสขอบ16นะครับ
ครับผม
ยาริสคอร์สขอบ16นะครับ
หายากเหมือนกัน
เลเจนเดอร์ขอบ20นะครับ
ราคาไม่แพงเหมือนขอบเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ขอบ 20ราคาหมื่นกว่าบาท โอ้โหสี่ล้อ
ใช่ ยาริสเอทิฟนะครับผมขอบ15 นะครับ
โอ้ตัวนี้สวยดี
อันนี้ตัวใหม่
ขอบ16ไม่เห็นโฆษณาเลยไม่ต้องไปถ่ายรูปเลย
ถ่ายแล้วนะ
ต้องใส่ยางเล็กๆเปล่าถ่ายอ่ะ
ตอนนี้พี่ถ่ายหน้าเหี่ยวว่ามุมสวยนั่นแหละ
ผมสวยครับ
CSR นะครับอันนี้เป็น minor change นะครับ
โอ
ก็ตอน้นี้มี GR CSR แล้วนะครับล้อก็ไม่สวยเลย
เหรอ
ดัมเมียมอ่ะส่องให้เฮียดูอ่ะจำได้ไหม้นั่นแหละ
โอ ดัมเมียมไม่เอาดัมเมียมเราไม่เล่น
ดัมเมียม
ดัมเมียมเราไม่เล่น
ฮาวาวนะครับผม
ใส่กับโตโยต้าฮอนด้าได้
ล้อก็19หลักพันบอกเลย
ครับ แล้วล้อตัวนี้คุ้มมากเลยล้อฟอร์ดเนี่ยรถคันหนึ่ง14 ล้านแต่ล้อแม่งอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทเมื่อตอนเนี้ย
ล้อฟอร์ดนะคุณลูกค้าจุกอาร์นะครับเทียน่านะครับแล้วก็เอ็กเทล
ใส่ได้ ว่า Excel
ขอ20ล้อฟอร์ดหนักคอเหมือนขอ20 17
เนอะเนอะ
ใช่ครับผม
จริงๆ
เอเวอเรสต์
ถ้าชอบดำๆดีอย่างนี้เลยเอเวอเรสต์นะครับ
เนี่ยครับ ใช่ครับผม
ขอบ 20สีดำล้วน หรือจะเป็น
จะ X Urban
X Urban
เออ Urban ครับ
ครับผม Urban ฮะ
ครับผมต่อไปครับ
หรือว่าจะอะไร ลายอะไร XXR 527
เออ
เห็นไหมโอ้นี่ลายยอดฮิตเลยคุณอ๋อง
ใช่ครับผม
แหม เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าก่อนพี่บังจะจัดไปอย่างเดียวนะ
MG 5นะครับ อันนี้เป็นตัว Next Gen
สวยและไม่แพง
ใช่ครับ
เมื่อเทียบกับความสวยเขา
ครับผม
ความสวยเขาอะทะลุ20,000ไปแล้วความสวยของเรานะ
ถูกต้อง MG 3นะครับ ขอบ16นะครับผม
ครับ
a c t a นะครับ ขอบ15ตัวก่อน Minor Change a c t a เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น Mirage a c t a ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว Minor Change หรือตัวปีปัจจุบันนะครับ คุณลูกค้าสี
โอ
two-tone แท้จากโรง้งาน
โหสวยมากๆเลยเนี่ย
นะครับผม a c t a เหมือนกัน
ครับหา ยาก
CHR Minor Change
โอ้ หายากหายากอันนี้
ต่อไปเป็น Xpander นะครับ Mitsubishi นะครับผมขอบ 17 นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ล้อเป่าหลักพันนะครับ
มี
พร้อมยางก็หมื่นต้นๆใช่
ใช่ ใช่ถูกต้อง ไม่น่าเชื่อเลยขอบ17ราคานี้
ไททันนะครับตัว 1.9 นะครับผมลายข้าวหลามตัดนะครับขอบ17 นะครับผม
เป็นลายหายากด้วย limited นะฮะ คัน นี้
BMW M Sport
ตัวนี้จะเป็นตัว M Sport ของตัวก่อนปัจจุบัน
ใช่ครับ
นะครับราคาไม่แพงนะ400อยู่แค่10,000กว่าบาท
ใช่ครับ
ไม่แพงครับ
ไททันขอบ18 นะครับ Hyundai H1 นะครับผม Mazda 3 Hatchback และ5ประตูอ๋อมันมี
หายาก
Carbon Edition อะไรนะ
ก็ดำไง
ดำล้วนดำทั้งคันนะครับผมก็มี
ผมก็ไม่นิยมอีก
ใช่ ร้านเราเจ้าของดำนะครับ
คือถ้าลูกค้าสั่งมาผมก็จัดให้แล้วกัน
อยากได้ของดำบอก
ครับ
ฮุนไดนะครับผมแหมตอนนี้ราคาฮุนไดกระจุยกระจายนะครับผมตอนนี้ของเราก็จุยกระจายเหมือนกันนะครับ
กระจุยกระจายนี่คือยังไงฮะ
จากเดิมนะครับเหมือนหุ้นอ่ะตอนแรกๆตกใช่ไหมพอหลังๆสตาร์เหลียมาปุ๊บพอ16กระจายเลยราคาพุ่ง
ก็คือล้อ Staria อาจจะดูไม่ค่อยสวยนัก
ไม่ค่อยสวย
อาจจะดูทึบๆ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระด้าง
แต่ว่าจริงๆแล้วล้อ Staria ก็ใส่กับ H1 ได้นะเราใส่ไปแล้ว
ใช่ ใช่
นะแล้วแต่ชอบตรงนี้ครับ
สมมติว่า Staria รองท็อป17ไม่เหมือน16แต่ก่อนนะครับแล้วก็ตัวท็อปก็18ขยับมา
ก็16กับ18เอ้ย17กับ 18แต่ก็มาใส่กับ
18ถูกต้อง
H1 ก็ได้
ใช่แล้วแต่ชอบ
หรือจะเอาล้อ H1 ตรงรุ่นก็แล้วแต่ได้หมด
เดี๋ยวเราได้ครับผม
อย่างเงี้ยล้อ Hyundai Staria เนี่ยก็สามารถใส่กับ H1 ได้
เราห้องยาง20,000 กว่าบาท
โอ้โหล้อขอบ18 ราคาไม่แพงเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค
บวกพวกตัวท็อปถ้าจากตัวรองท็อปเป็นตัวท็อปก็หลายแสน
โอ้ย 3-4 แสนน่ะ
ใช่แล้วก็หลายแสนนะผมเจ็ดสหัส
อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นไป300,000น่ะ
เป็นล้อ2-3 หมื่น
ว้ายถูกกว่าไปซื้อรถ
10 เท่า
10 เท่า
ใช่ครับผมแม่ แค่ต่าง option กับล้อข้างในนิดหน่อย
ครับ
ครับผม
เงินที่เหลือ300,000มาซื้อซิตี้ได้ครึ่งคันน่ะ
ใช่ผมตัวรองท็อปด้วย
โอ้ my god ตายแล้ว
CSR อันนี้Odyssey หรือ Step Wagon ประมาณนี้ของ17 Honda CRV Gen 5 Minor Change เอ้ย Gen 4 Minor Change นะครับ Pajero Titan เล็บเหี่ยวนะครับผม
ครับ
มาดูข้างบนนะครับ MG ZS Minor Change Camry ACV 70 นะครับ ตัวไฮบริดนะครับผม
อ่า
Ford Focus นะครับผม
อ่า
Altis ขอบ16แล้วก็
ที่เห็นเนี่ยคือมีฝาปิดครบทุกอันนะ
ใช่ครับ
เพียงแต่เราแยกเอาไว้เดี๋ยวเราถ่วงล้อนั่นเอง
นิส สัน Teana Sport นะครับผม Ford Focus ไลไว
หายากด้วยฝาโฟกัสนั่นน่ะ
ใช่ Altis Nürburgring Camry 10 ก้าน ACV 50 นะครับAccord ญี่ปุ่น M Sport ของ BM นะครับ วิท11 ก้านนะครับ Odyssey Minor Change Accord G9 ตัว
โอ้โห
Tech นะครับ Step Wagon นะครับผม Jazz GK Minor Change ขอบ15
Space Wagon นะไม่ใช่ Step นะฮะ
อ๋อ Step เหรอ
Space Wagon
Space
มิตซู Space Wagon ฮอนด้า Step Wagon แต่มิตซูบิชิ
อ๋อ
Space Wagon Space กับ
อ๋อ
Step คนละอันกัน
อ๋อออกเสียงคล้ายๆกันนะผม
โอเค โอเคครับต่อไป
Civic FE Boy ขอบ16นะครับ CV Gen 4 Minor Change นะครับ
เป็นการเบรกเกมลบของคุณอ่องนะครับเพราะเขาไหลตลอดเลยครับ
ครับผม
ต้องสกัดนะ
Jazz GE นะครับขอบ15นะครับผม BM นะครับขอบ17นะครับ with Minor Change นะครับขอบ17นะครับ11 ก้าน Altis S Sport เวอร์ชัน2
ครับ
BMC with 9นะครับผม
หายากแล้ว
Accord G8 นะครับขอบ 17Space Wagon เหรอ
ก็หายากนะ ตัวนั้นจะเป็น GT Space Wagon ตัว GT นี่
อ๋อ G ต่างกันนะครับผม
ต่างกันนิดนึง
สีดำล้วนกับสี two-tone
ต่างกันนิดนึงนะฮะตัว
ครับผม
GT รู้สึกจะราคาจะสูงกว่านิดนึง
ใช่
แค่นั้นเองครับ
ก็เดี๋ยวลงข้างล่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ CRV BT 50นะครับ ใส่ Hyundai Space Wagon นะครับ
เจอคำว่าโดยรวมจิตตกเลยครับนึกว่าจะปิดกล้องแล้วนะฮะ
<laughs> เอายังนะครับผม
โดยรวมประมาณนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
เซียสนะครับ15แล้วก็มีนะครับเซียสหายากนะคุณลูกค้าตอนนี้ส่วนมากเจอ16นะครับ
15เนอะสวยเหมือนกัน
ใช่ นั่งนิ่มด้วย ครับแม่ยายไม่บ่น
ครับ
นะครับผมมา
มีมาด้า2 ขอบ15
ด้า 2 ใช่ CX3 ก่อน Minor Change นะครับ
ไม่แพงกว่านี้
มาด้า2ดีเซลขอบ16นะครับผม CX3 ไปแล้วนะครับ
โอเค
อันนี้ตัว100ปี CX3 นะครับผม
มาดู EP 3นิดนึงแน่นี่ข้างล่าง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 นี่
เอาวะ อ๋อ นี่
EP 3นี่ตรงรุ่นตรงสเปคตรงสีมันต้องแบบนี้
ใช่
นะครับตัวนี้เป็นล้อหายากตัวหนึ่งของยุคเลยนะฮะ
มีข้างล่างนิดนิดนึงหน่อย
ข้างล่างก็เป็นล้อโมดูโลก็หายากเท่ากัน
ใช่
ศักดิ์ศรีเท่ากันเลย
ใช่
นะฮะจริงๆสวยด้วยกันทั้งคู่แล้วแต่ชอบ
ถูกต้อง
ถ้าเป็นคุณคุณเอาตัวไหน
EP 3
ผมว่าหัวตัวล่างแล้วกัน
ล้อ EP 3มันเบากว่า
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวผม
โลหนึ่งมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ ไอ้นี่แบบล้อใส่มิสูนะครับ
ใส่มิตซูก็ได้สวยด้วยเหมือนกัน
เอาไว้ตรงนี้เนี่ย
ราคาไม่แพงด้วย
กลัวหล่นนะเนี่ย
ต่อไปเสียการนะผมผู้ชำนาญในเรื่องการปวดท้อง
อ๋อโอ้ยหลังว่านก็หายไปนานอยู่นะ
อันนั้นเขายังบอกไง
อ๋อ
คือเขาบอกเป็นกิจจลักษณะว่ากลับบ้านต้องกลับบ้านจริงแต่นี้มันบอกปวดท้องหายไปเลย
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยต้องโดนครับต่อไป
HLVRS นะครับ
ครับ
หายากแล้ว
ครับผม
นะครับผม
ครับ
ไอคอร์ด G10 Turbo นะครับผมขอบ17 นะครับ
ทำไมเวลาเราแซวพนักงานคนอื่นคุณอ๋อง หมดมุกเลยฮะ
เรียกแซว
อ๋อเดี๋ยวโดนเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
ครับผม
เหมือนกัน
HLVEL นะครับขอบ17นะครับผม Civic FE Turbo นะครับผม
HLVEL โอ้เพิ่งขายหยกเมื่อกี้ก็พี่กอล์ฟก็ติดมัดจำอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม Turbo ไอ้นี่ครับที่เฮียบอกว่าเราจะเขาไม่ค่อยสวยนะครับ แต่สามารถแต่
แต่มันก็สวยเหมือนกันแต่ว่าตัวนั้นรู้สึกมันจะแบบ
มันมีลูกเล่นไงก้านเล็กก้านใหญ่ใช่สีเทา
มัน แต่นี่ก็สวยนะ
ได้ล้อสดใหม่
ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน
นี่เราจัดโปรดีกว่า
ถ้าสุดท้ายก็ต้อง RS
ซิแฮชแบ็ก
ทุกชีวิตจบที่ RS
แฮชแบ็กด้วย
แต่งรถก็ต้องจบที่ RS
ใช่ครับผม
ซื้อตัวธรรมดามาติดป้าย RS เข้าไป
บวกความแรง10% ความแรงในจิตใจนะ
อ่ะต่อไป
จิไปแล้วนี่ดีกว่าไม่มีผลิตแล้ว
โอ้ตัว Modulo FC Cat นะครับขอบ17ล้อลายนี้ไม่มีผลิตแล้วสั่งผลิตยังไม่ผลิตเลย
ข้อเลสอะไรนะรายการผลิตไม่ว่าง
แล้วตอนนี้ว่างยังไง
ก็ไหนยังไม่ว่างก็เขาผลิตแล้วแฟชั่นอย่างอื่นอยู่
เอ้าไม่ผลิตเสร็จแล้วนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มีรถตัวอื่นเขาผลิตแล้ว
โอ
เหมือนคอสมิกอะ
้ย
ลง
โอ้ยถ้าเกิดมีตัวนี้นะ RS ผมไม่ต้องขายเลยคงขายตัวนี้ได้เลยอ่ะ
ใช่
แทน RS ได้เลยอ่ะ
สวยด้วย
ใช่
หายาก
ใช่
นี่ดีกว่า หายากหายาก
แจ๊ด แจ๊ด
แล้วทำหาเรื่อยๆข้อ16
GKRS ผมก็เก็บไว้ตั้งหลายชุดแล้วนี่ผมก็เก็บไว้ตั้งหลายชุดแล้ว นะครับ
ใช่
แล้วก็นอกเหนือจากในประเทศต่างประเทศหลังปีใหม่เขาก็จะสั่งด้วยเขาบอกงี้
โอ
ส้รุปว่าประมาณเดือน
แล้วร้านเราโกอินเตอร์แล้วนะครับ
ครับไปแล้ว
ลาวก็ไป
ใช่
ของเฮียอะไรนะ
ก็
สวีเดน
ไม่รู้จำประเทศไม่ได้แล้วแต่ว่าประเด็นคือเราก็มีประสบการณ์ในการห่อเราต้องห่อแบบสุดๆห่อแบบเป๊ะไม่ให้มีรอยเพราะว่าการไปไกลๆประมาณ 5-6 พันโลเนี่ยมันผ่านทั้งเครื่องบิน การโยนโอ้โหมันผ่านความกดอากาศสูงความกดอากาศต่ำมันผ่านหลายเรื่องมากเลยพอถึงลูกค้าเนี่ย
ตอนแรกเราคิดคำนวณแค่เหมือนแบบปกติทั่วไปอะไปมาไปถึงนู่นล้อเป็นรอยนะครับผม
ต้องเอาแบบว่าห่อส่งดวงจันทร์น่ะต้องขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่
กล่าวว่าไปทุ่มไปบนดวงจันทร์แล้วยังอยู่อ่ะ เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวติดต่อองค์การอวกาศนาซาแล้วส่งล้อนี้ไปที่ดวงจันทร์ดูแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปออกมาฝากว่าเป็นยังไงนะฮะ
<laughs> อ๋อ ได้นะครับ
ขนาดนั้นเลยนะฮะ ไปไกลแล้ว
แต่ไปต่างประเทศก็ เราต้องห่อนิดนึงคือต้อง
เยอะเยอะจริงๆในประเทศเราก็ห่อดีที่สุดแล้วโอ้โหแต่มาตรฐานก็ต้องสุดๆ
ใช่ แต่จะเจอต่างประเทศนี่คือสุดกว่าเราอีก
เขาอาจจะมีการแกะดูก็ได้ ดูว่าเป็นของหนีภาษีหรือเปล่าดูว่าเป็นยาเสพติดหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
เดานะ ทำให้เกิดความเสียหายได้ในบางครั้ง
ใช่ครับผม
นะครับเอาต่อไปฮะ
แจ๊ไฮบริดนะครับเราเลือกมาแล้วนะครับผม
เอาหายากเหมือนกันนะอย่ารอเล่นไปตัวนี้
ใช่
ครับ
City SV นะครับขอบ16นะครับผม ฟีดนะไอ Society นะครับแล้วก็ SV Minor Change นะครับ Civic FE หรือ EL นะครับขอบ16นะครับผม
ผมรู้แล้ว ถ้าเกิดล้อแจ๊ส minor change ไฮบริดคุณหาไม่ได้นะ นี่ไง
ฟีด
ฟิตแล้วก็สีบอลเงินไม่จะคล้ายกันเลยดูลายดิ
บอลล้วนใช่ไหม
ทำเป็นบอลล้วนอ่ะ
อ๋อ
มันจะมัน คล้ายกัน 80% น่ะมองมันผ่านไม่รู้อ่ะ
ได้เหมือนกัน ก็อันนี้วนชั้นก่อนนะครับก็ Camry เราไปแล้ว BMC Midnight ไปแล้ว Camry ACV 50 นะครับ อันนี้เป็นตัว
โอ
Minor Change ฝาดำนะครับขอบ16
้ super minor change
ก็
ครับ
นานแล้วนะ
ครับ
อีซูนะครับ ZP นะผมนะครับตัวนี้เราก็ล้อความยางไม่ข้าม 20,000 ใช่แล้วก็อยู่ต้นๆ
ครับ
นะครับผม Fortuner ขอบ18 TD Vios นะครับ Altis ขอบ16 แล้วก็มีนะครับ อย่าพูดไม่ได้นะครับลูกค้า Altis ขอบ16 เราหมดไปแล้วหลายรอบนะครับผม ตอนนี้ก็หายากมากเลยครับลายใหม่ก็สู้ลายเก่าไม่ได้นะครับผม จะไปถอดแท็กซี่ก็ไม่ได้นะครับแท็กซี่ก็ไม่ถอด
จริงเปล่าคุยยัง
<laughs> ยัง
ต้องคุยแล้วแหละ
ไม่แท็กซี่คันหนึ่งไม่ใช่คันลุงลุงอ่ะ ให้บิดให้
เอาติสไฮบริดไฮนะครับตัวนี้สวย
ใช่ครับ
หายาก
เอาผ่าน
ล้อดู
คอ17นะครับ
เป็นก้านออฟเซ็ตดี
นะครับผมไฮริเออร์นะครับเคลลี่เอติโมนะครับผม
ก็มีเกือบทุกลายของ Toyota และเกือบทุกตระกูลของ Toyota ไม่ว่าจะเป็นตระกูล5รูตระกูล6รูนะครับ
ใช่ครับ
มีทุกรุ่นทุกลายเลย
ครับผม
สนใจตัวไหนโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 089-811-8650 นะครับหรือ 095-549-743 ตัว
ใช่ครับ
นะครับต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ล้อเดิมเราก็รับ turn บางคนอยู่ต่างจังหวัดบอกว่าล้อเดิมมา turn ยังไงก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่อยส่งกลับมา turn ก็ได้
ครับผม
ครับ นะฮะ
อีซูซี4นะครับผม อันนี้ก็ละล้อมันยังไม่เกินไม่ข้าม20,000
ไม่ข้ามครับผมนะฮะ
เล็กซัสนะครับ ขอบ18นะครับผม
18 ดูใหญ่เนอะ
ใช่ นึกตั้งนาน
ดูใหญ่
เอาผ่านล้อกอล์ฟ
โอ้ล้อก๊อปว่าราคาถูกกว่าล้อแท้ครึ่งครึ่ง
สมมติล้อ เอาไงเราพบยังไม่เกิน20,000
น่าจะถูกกว่าเกินครึ่งด้วยซ้ำตัวเนี้ย
ใช่ก็นานแล้ว
อ่ะ ครับ
อีซูตัวเตี้ยนะครับผม เอาประดับร้านนะครับ
ระดับล้านครับ
<laughs> เทเวเซอร์นะครับขอ
ฝาครบด้วยนะฮะ
ใช่ครับขอ
ลายนี้หาไม่ได้แล้วนะ อย่าว่าแต่ลายนี้เลยลายโคโลก็หาไม่ได้เหมือนกัน
พวก แค่ติว่าก็หาไม่ได้
ใช่มีแต่เราอะที่เก็บไว้
ใช่
นะครับ
เราเน้นครบวงจรนะผมมาต้องมีทุกอย่างนะครับ
ใช่ถ้ามาแล้วไม่เสียเงินไม่ใช่ต้นยางยนต์แล้ว
ใช่ครับผมถามเมียก่อนด้วยนะครับปรึกษาที่บ้านให้ดีเรียบร้อย
ครับ ปรึกษาให้ดีก่อนโทรถามให้เรียบร้อยครับผม
ใช่ครับผม
คำแนะนำฮะ
ครับผม อันนี้ก็ยาริสเอทีฟนะครับไม่มีอะไรมากนะครับที่ดี
ครับ จริงๆอ่ะแต่ว่าเรื่องการปรึกษาถ้าเกิดปรึกษาหลายคนเนี่ยความเห็นมันมักจะไม่ตรงกัน
10 คน
เราควรจะเอาเราเป็นหลักมากกว่า
ใช่
เพราะว่าคนขับจะอยู่กับรถมากที่สุด
เราใช้สิ่งที่เราต้องชอบ
รถอ่ะ เราอ่ะใช้รถเกือบ 100% เลยอยู่กับรถเนี่ยแต่คนอื่นมันมานั่งบ้างไม่นั่งบ้างก็ 10-20% ถ้าจะให้เขาวิจารณ์ก็น่าจะไม่ถูกนะถ้าในความเห็นผมว่าคนขับต้องตัดสินใจเอาที่คนขับชอบ
ใช่ ก็เหมือนเวลาเราถามลูกค้าพี่ขับยังไงครับผม
ไม่ใช่ว่าพี่ไปซื้อรถให้คนอื่นอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างไม่ใช่เนี่ยมันเป็นรถเราเราก็ต้องตัดสินใจนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
โอเคไม่มีอะไรมากนะครับ Vios นะครับผม VMC 12 ก้านนะครับผม
ก็มีออสก็
โคโล
อันนี้ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันมันเยอะเหลือเกินนะฮะ
ใช่ครับผม
ซิตี้ไม่รู้มาจ่อตรงนี้ชุดนี้นะฮะ
นี่ดีกว่า
นี่ ไอเทมขายดีเลย
โคตรขายดี
สำรองไว้6ชุดก่อนปีใหม่ นะครับรีบเลยนะ6ชุดนี้เท่านั้น
ใช่ ใช่
หมดแล้วไม่รู้จะหาได้ทันหรือเปล่า
ใช
เพราะบาง่ครั้งมันก็หาไม่ทัน
ใช่
นะครับ
ต้องใช้เวลาสักพักเลยเป็นเดือนเกือบครึ่งเดือนน่ะ
บางครั้งก็เกือบไม่ทันแจ๊ส GK นะฮะ
แจ๊ส GK Hyundai S1
นี่อย่างเห็นเรียบๆอย่างนี้นะขายดีนะ
ใช่ครับ เห็นอย่างนี้นะ
นี่ TRD Camry นี่ก็สวย
ใช่ครับ
นะครับ
เอาพวกนี้ก็ Bolivia RS City SV อันนี้ก็ Accord ไปแล้วนะครับ Society นะครับ City
ครับ ครับ City RS นี่
ใช่ครับ EP 3 Type R สีดำนะครับผม
ดำ นะฮะ
ตอนนี้ยังจัดโปรโมชั่นเรานะครับ 755 15 นะครับแอคทานมิลาดนะครับ หรือลูกพวก
อ๋อ
สเปคพวกรถล้อซิ่งนะครับ อยากได้นั่งหน้าแคบๆนะผม
อ๋อ
ไม่กินน้ำมันก็จัดให้ได้นะครับ
อ่า เฮ้ยถ้าล้อซิ่งมันหน้ากว้างไม่ใช่เหรอ
มีกว้าง7กับกว้าง6ครึ่งก็มีอยู่
หรอ
ใช่
ถ้ากว้าง7ก็แนะนำยางอีกประเภทหนึ่ง
18พวก19 อะไรประมาณนี้ใช่ครับผมก็17โยโกฮาม่านะครับ
อ่า ต้องดูตรงนี้
ยังมีแบรนด์ยี่ห้อนะครับผม
ครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมิชลินบริดจสโตน
ใช่ครับ
นะครับจะดูทางไหนดีตอนนี้
เอานี่มาจาก
มีหลายทาง
นี่ไหนๆแล้วกันแหละ นี่ดีกว่า BMW นะครับ เข้ามาใหม่
เฮ้ยเออสวยสวยสวย
สีดำฝาดำด้วย
โอ้โห M Sport ตัวนี้
ใช่ครับ
ฝาดำด้วย
ใช่ครับ
อุ้ย
5รู120
เฮ้ยตัวจริงสวยกว่าที่คิดว่ะ
ใช่ครับ
นะฮะตัวจริงสวยกว่าที่คิด
ก็ล้อ M แท้เรารับประกันนะ
ตัวนี้เนี่ยเราลดราคาจากปกติลงประมาณ 20% นะ ปกติเนี่ยอุ่นล้อพวก M Sport พวกนี้ต้องมี 30,000 ขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
นะบอกไว้ก่อนนะฮะ
อันนี้ไม่ถึงนะ ไม่ถึง 30,000 ด้วย M
ไม่ถึงครับผม
520 สามารถใส่ตัวเก่าได้ทุกรุ่น X1 X4 B Series 3 Series 5 ถูกต้องใช่ครับผม
ล้อแท้นะครับรู้สึกจะ made in Italy มั้งเขาจะไม่ผิดตัวนี้นะ
FK Minor Change นะครับ
ขายดีตลอดชาติ
โคตรดีตอนนี้นะครับผมเดินทุกวันนะครับ
ครับ
วิ่งวิ่งกันว่าเล่นเลยนะครับผม
ครับ
Stealth นะครับผมกว่า 18นะครับ
ครับ
Pajero 18 อันนี้
ครับ
M Sport อันนี้เป็นล้อตัวใหม่
ตัวใหม่
512
ใส่กับพวกซีรีส์3ซีรีส์5แล้วก็ X1 ตัวใหม่
ตัวใหม่
รถไม่เกิน5ปีอ่ะใส่ได้โดยประมาณ
ตั้งแต่ปี 2017 ขึ้นไป
โดยประมาณนะโดยประมาณ
ใช่ ใช่ครับผม
แต่ถ้าตัวเก่าก็มีอีกตัวหนึ่งก็เมื่อกี้ M Sport เมื่อกี้ก็ใส่ได้
520
แล้วแต่ชอบนะ
ต่อไปก็ Veloz นะครับ
อืม
Altis with View Corona Center ใส่ได้
อืม
นะครับโมดูโลเราก็ไปแล้วนะครับ CVFK ก็ไปแล้วดูข้างหลังนี่ครับ
ครับ
Majesty ครบชุดนะครับผม CX3 ฮุนไดตัว All New เราก็มีนะครับ ตัวปี 2020 นะครับผมหรือ 21 ประมาณนี้นะ เป็นลายก้านถี่สี
ครับ
two-tone Volkswagen มีนะครับ Nürburgring ก็มีนะผม
ครับ
Accord G10 Hybrid HRV RS นะครับ Rocco Minor Change มีหมดนะครับ Everest ขอบ 20 ตัว Next Gen ก็มีนะครับ Audi TT RS ก็มีนะครับผม
โหเรียกว่าเทพเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่ละตัวนี่เทพเลยนะฮะ
ร้านเรานี่ต้องครบวงจรนะครับผม ไม่ครบไม่ได้นะครับ
มันจะเกินแล้วสิ
นะครับผมล้อแฟชั่นแล้วก็มีนะ
มันจะเกิน
Ford Focus อย่างเงี้ยนะครับผมหายากแล้วก็มีขาย
ครับ
นะครับผมแหมอันนี้ก็โซนมัดจำนะครับ
ครับ
นี่ดีกว่ายาง
ยางเปล่าก็มีล้อเปล่าก็มา
ใช่ครับผม255 60 18นะครับ จัดโปรโมชั่นนะคุณลูกค้ายางใหม่ป้ายแดงยางใหม่นะครับผมก็ล้อพร้อมล้อยางเปล่าอยู่10,000กว่าบาทนะครับ ราคาสุดเร้าใจนะครับผม GR Altis เราก็มีนะครับ Pajero E FEES นะครับ นะครับผม โอเซนเอาผ่านไวไฟ TD Version 2นะครับ มีหมดนะครับผมนะครับ นะครับให้ดูนะครับผม แฟชั่นนะครับ ประมาณนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะครับผม ก็แล้วเราอยู่ทุกวันพุธนะครับ ก็เบอร์ลงท้ายด้วย มี2เบอร์นะ เบอร์พี่ก็เบอร์เฮียต้นนะครับ ID Line แอดมาได้นะครับผม ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ